คุณเคยได้ยินไหม ว่ามีคอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่ไม่มีชั้น 13 อยู่ในแปลน แต่ทุกคืนกลับมีเสียงลิฟต์หยุดที่ชั้นนั้น หญิงสาวคนหนึ่งย้ายเข้าไปอยู่แล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ จนมีคนพบภาพถ่ายเธอ ยืนอยู่หน้าประตูห้องที่ไม่เคยมีอยู่จริง คืนนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของคอนโดผีสิง ชั้น 13 ที่ไม่มีในแปลน เรื่องจริงหรือเรื่องหลอก เสียงกระซิบภาพเงาและประตูที่ไม่ควรเปิดออก ผีถ้าคุณกล้า ฟังให้จบแล้วคุณจะไม่กล้ามอง ลิฟต์เหมือนเดิมอีกเลย แผ่นป้ายบอกฉากและถ้าคุณอยากฟังเรื่องหลอนแบบนี้อีก กดติดตามช่องไว้ตอนนี้เลย แล้วคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าคุณเคยเจออะไรแปลกๆในลิฟต์บ้างไหม หรืออยากให้เราเล่าเรื่องผีที่ไหนต่อ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในความเงียบของลิฟต์ตอน 3:33 น.เมย์ลืมตาขึ้นช้าๆมือสั่นหยิบมือถือที่หน้าจอขึ้นว่าชั้น 13 แต่คอนโดนี้ไม่มีชั้น 13 เธอกดตัดสายทันทีทั้งที่ไม่มีใครโทรมา เสียงลิฟต์ดัง ตึ้ง เบาๆประตูลิฟต์เปิดออก แสงไฟในทางเดินกระพริบดับและสว่างอีกครั้ง เธอก้าวออกจากลิฟต์อย่างลังเลสูดลมหายใจลึก หาหะ เดินผ่านป้ายหมายเลขหน้าชั้นที่เขียนว่า 14 แต่มีรอยปากกามาร์กเกอร์สีแดงเขียนซ้อนว่า 13 เธอยืนมองอยู่นานรู้สึกได้ถึงลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านจากด้านหลัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ไกลๆเหมือนมีใครกำลังเดินตาม แต่เมื่อเธอหันกลับไปก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ประตูห้องของเธอเปิดแง้มทั้งที่เธอแน่ใจว่าได้ล็อกไว้แล้วก่อนออกไปซื้อของ เธอเดินเข้าไปช้าๆทุกก้าวเหมือนเสียงหัวใจเต้นช้าลง กลิ่นน้ำมันพรายลอยอวนในห้องทั้งที่เธอไม่ได้จุดธูปหรือเครื่องหอมอะไรเลย ไฟในห้องน้ำเปิดเองโดยไม่มีใครเข้าไป กระจกมีไอน้ำขึ้นราวกับมีคนอาบน้ำเมื่อครู่ บนกระจกเขียนด้วยนิ้วว่ากลับไป เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้เตียง เธอก้มลงดูช้าๆและพบรองเท้าผ้าใบข้างหนึ่งที่ไม่ใช่ของเธอ เมย์รีบลุกขึ้นหายใจแรงกดมือถือจะโทรหารปภ.แต่หน้าจอขึ้นแค่ข้อความเดียวอยู่ชั้น 13 ใช่ไหม เธอโยนมือถือทิ้งแล้วรีบออกจากห้อง ลิฟต์อยู่ที่ชั้นล่างพอดีเธอกดเรียกแต่ประตูไม่ยอมเปิด ไฟบนหน้าปัดขึ้นว่า 13 ประตูเปิดออกช้าๆแต่ข้างในว่างเปล่า เธอไม่รู้ว่าควรขึ้นไปหรือไม่ แต่เสียงผู้หญิงกระซิบจากในลิฟต์ดังออกมาเบา หาหะ เมย์เรารออยู่ที่เดิมนะ เธอก้าวถอยหลังน้ำตาคลอหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอไม่เคยบอกชื่อให้ใครในตึกนี้เลย แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเธอชื่อเมย์ เธอหันหลังวิ่งกลับไปที่ห้องมือสั่นจนเปิดประตูไม่ถนัด ประตูกลับเปิดออกเองราวกับมีใครดึงมันจากข้างใน ไฟในห้องติดขึ้นพร้อมกันทุกดวงทั้งที่เธอปิดไว้หมดแล้วก่อนออกไป เสียงน้ำไหลจากห้องน้ำดังขึ้นอีกครั้ง เมย์เดินเข้าไปช้าๆหยุดตรงหน้ากระจกที่ยังมีไอน้ำเกาะอยู่ ข้อความบนกระจกเปลี่ยนเป็นเธอเคยมาที่นี่แล้วจะไม่ได้เหรอ ภาพในกระจกไม่ใช่เธอแต่เป็นหญิงสาวหน้าซีดผมยาวเปียกเสื้อลายเดียวกับที่เธอใส่เมื่อวันย้ายเข้า หญิงสาวในกระจกยิ้มช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เมย์ถอยหลังมือปิดปากกลั้นเสียงร้อง เสียงประตูหลังห้องดังปังหนัก หาหะ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลมไม่ใช่เสียงอัตโนมัติมันเหมือนมีคนปิดจากข้างใน เมย์วิ่งออกจากห้องกดลิฟต์รัวๆไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ลิฟต์ขึ้นมาช้าเหมือนตั้งใจให้เธอรอ ประตูเปิดออกในลิฟต์ไม่มีใคร เธอก้าวเข้าไปทันทีกดชั้น 1แต่หน้าจอไม่ขึ้นเลขใดเลยมีเพียงข้อความกระพริบว่ากำลังเดินทางไปชั้น 13 เธอกรีดร้องกดปุ่มฉุกเฉินซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีเสียงตอบกลับ ไฟในลิฟต์ดับไปชั่วครู่แล้วติดขึ้นมาอีกครั้ง เธอมองกระจกเงาด้านหลังเห็นตัวเองยืนอยู่ แต่ในภาพสะท้อนข้างๆเธอมีใครอีกคนยืนอยู่ด้วย ร่างซีดๆหน้าซีดเหมือนผู้หญิงในกระจกเมื่อครู่ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เราเคยเป็นคนที่อยู่ห้องนี้มาก่อนเธอ เธอหันขวับไปไม่มีใคร เสียงลิฟต์หยุดกระทันหันไฟกระพริบเร็ว ประตูเปิดออกอย่างเชื่องช้า ตรงหน้าคือทางเดินมืดสนิทไม่มีหมายเลขห้องไม่มีป้ายชั้น แต่ตรงผนังมีคราบเลือดจางๆเขียนไว้ว่าชั้น 13 เธอก้าวออกมาอย่างช้าๆรู้ตัวดีว่ากำลังเดินเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่มีในแปลน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลังอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เมย์หันกลับไปช้า หาหะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงฝีเท้ายังดังต่อคราวนี้เหมือนเดินวนรอบตัวเธอ ทางเดินยาวตรงหน้าเงียบสนิทไฟสลัวสลัวส่องเพียงบางจุดเหมือนตั้งใจให้มองไม่เห็นทั้งหมด เมย์เดินต่ออย่างช้าๆใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบ ข้างผนังมีประตูไม้เก่าๆบานหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวไม่มีกลอนไม่มีกริ่ง เธอเอื้อมมือจะผลักแต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัส ประตูก็เปิดออกเอง ด้านในคือห้องเปล่ามีเพียงเก้าอี้ตัวหนึ่งตั้งอยู่กลางห้อง และบนผนังมีภาพถ่ายเก่าขาวดำแปะอยู่หลายสิบใบ เธอก้าวเข้าไปมองใกล้ หาหะ ใบหน้าของคนในรูปเริ่มคุ้นตาหญิงสาวหลายคนรูปถ่ายหลายยุคหลายปี แต่ทุกคนในภาพมีสายตาที่มองตรงมาที่เธอ เธอหันไปมองภาพสุดท้ายที่มุมห้อง หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันคือรูปเธอในชุดวันย้ายเข้า วันที่ถ่ายคือวันพรุ่งนี้ เสียงประตูปิดปังดังก้อง เธอหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ เมื่อหันกลับมาอีกครั้งเก้าอี้ที่ว่างเมื่อครู่ มีหญิงสาวผมยาวในชุดขาวนั่งอยู่เธอเงยหน้าช้า หาหะ เมย์ค่อยๆถอยหลังมือสั่นน้ำตาคลอ ผู้หญิงคนนั้นพูดเสียงเบาเสียงที่คุ้นเคยเกินไป ถ้าเธอออกไปตอนนี้ทุกอย่างจะเริ่มใหม่อีกครั้งเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เธอสั่นหัวช้า หาหะ ไม่เคยมา ผู้หญิงคนนั้นยิ้มน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเคยตายที่นี่ทุกครั้ง เสียงลิฟต์ดังขึ้นอีกครั้งจากทางเดิน แสงไฟวูบวาบสะท้อนเงาคนหลายคนยืนอยู่ปลายทางเดิน ราวกับทั้งหมดกำลังรอเธออยู่ เมย์ก้าวถอยหลังช้าๆหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงลมหายใจรอบตัวเริ่มหนาแน่นขึ้นเหมือนมีคนมากมายยืนอยู่ใกล้ๆแต่เธอมองไม่เห็น เงาเหล่านั้นเริ่มขยับเดินเข้ามาหาเธอทีละก้าวทีละก้าว เสียงฝีเท้าเสียงกระซิบเสียงร้องไห้เบาๆซ้อนทับกันจนหูเธอชา ภาพถ่ายบนผนังเริ่มร่วงลงทีละใบทีละใบ เมื่อมันตกกระทบพื้นภาพใบหนึ่งพลิกกลับเผยให้เห็นข้อความด้านหลัง เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า เธอเลือกที่จะลืมแต่ที่นี่ไม่ลืมเธอ เมย์หยิบภาพใบนั้นขึ้นมามือสั่นภาพในนั้นเปลี่ยนไป ไม่ใช่ใบหน้าของใครอีกคนแต่เป็นภาพเธอนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นลิฟต์ รอบตัวมีเลือดมือถือของเธอวางอยู่ข้างศีรษะหน้าจอแตก เธอเบือนหน้าออกพยายามกลั้นเสียงสะอื้น เสียงลิฟต์ดังขึ้นอีกครั้งประตูลิฟต์เปิดออกอย่างเชื่องช้า แสงจากในลิฟต์สว่างกว่าบริเวณอื่นจนแสบตา เธอก้าวไปใกล้แต่ยิ่งใกล้เสียงกระซิบก็ยิ่งดังขึ้น อย่ากลับไปอย่าออกไปเธอจะลืมอีก เธอหยุดยืนอยู่หน้าลิฟต์หายใจแรงหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในลิฟต์สะท้อนภาพของเธอยืนอยู่คนเดียว แต่เงาสะท้อนในกระจกกลับมีรอยเลือดที่ขมับและดวงตาที่ว่างเปล่า ประตูลิฟต์เริ่มปิดลงช้า หาหะ เธอตัดสินใจยื่นมือไปดันไว้ก่อนมันจะปิด แต่ทันทีที่มือแตะขอบประตู มืออีกข้างหนึ่งเย็นจัดซีดขาวคว้ามือเธอไว้แน่นจากในลิฟต์ เสียงกระซิบหยุดลงทันทีทุกอย่างเงียบสนิท และในความเงียบนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูเธอเสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของเธอเอง เธอกลับมาแล้วเมย์ เมย์ผงะถอยออกอย่างแรง แต่แรงของมือที่คว้าเธอไว้มันแน่นเหมือนรากไม้ที่พันลึกลงไปในกระดูก เธอพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงออกจากลำคอ ลิฟต์ทั้งตัวเริ่มสั่นเบาๆแล้วแรงขึ้นเรื่อย หาหะ ไฟด้านบนกระพริบทีเหมือนจะระเบิด เธอมองเข้าไปข้างใน ร่างที่อยู่ในลิฟต์คือเธอเอง แต่เป็นเธอในชุดเดิมตอนย้ายเข้ามาวันแรก ใบหน้าเรียบเฉยปราศจากความรู้สึก ดวงตาเป็นโพรงลึกว่างเปล่า ริมฝีปากขยับช้า หาหะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ที่ของเรา ทันใดนั้นเงาดำเบื้องหลังเธอก็พุ่งเข้าหา บางอย่างคว้าคอเธอไว้จากข้างหลัง ลากเธอกลับเข้าไปในห้องที่เธอเพิ่งหนีออกมา ประตูลิฟต์ปิดสนิท เสียงดัง ตึ้ง เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความมืด เธอถูกเหวี่ยงลงกับพื้น และรอบตัวเธอผู้หญิงผมยาวหลายคนยืนล้อมเธอไว้ ทุกคนมีใบหน้าเหมือนกัน ใบหน้าของเธอเอง แต่ละคนยิ้ม ชี้มาที่เธอ พูดพร้อมกันด้วยเสียงเดียว เธอเลือกจะไม่จำ แต่เราจะจำให้เอง ภาพตรงหน้าสั่นไหวเหมือนโลกทั้งใบกำลังยุบลง เสียงเครื่องตอบรับโทรศัพท์ดังขึ้นจากมุมห้อง สวัสดีค่ะเมย์ไม่สามารถรับสายได้ตอนนี้ กรุณาฝากข้อความไว้ค่ะ เสียงหยุดไปครู่หนึ่ง และมีเสียงผู้ชายดังขึ้นเสียงแหบๆรู้สึกคุ้นหูอย่างบอกไม่ถูก คุณเมย์ครับ ผมคือช่างซ่อมลิฟต์จากทางนิติ วันนี้เราเข้ามาเช็คระบบแล้วครับ แปลนตึกของคุณ มันไม่มีห้องของคุณอยู่เลย และชั้น 13 ก็ไม่เคยมีในระบบตั้งแต่เริ่มสร้าง เงาในห้องเริ่มคลานไปตามพื้นผนังและเพดาน ราวกับทุกอย่างในห้องมีชีวิต ราวกับเธอไม่ใช่แขก แต่เป็นของที่ถูกทิ้งไว้และมีคนมารับกลับ เงาดำเหล่านั้นเริ่มโอบล้อมร่างของเมย์อย่างช้า หาหะ เย็นเยียบเหนียวหนืดเหมือนหมึกที่มีชีวิต เธอพยายามดิ้นหนีแต่ร่างกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาทุกคู่ที่รายล้อมต่างจ้องมองเธอด้วยสายตาเดียวกัน สายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและการยอมจำนน เธออ้าปากจะร้องแต่เสียงขาดหาย ในอกเหมือนมีบางอย่างจุกแน่น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินข้างนอก ช้าหนักและมีจังหวะเหมือนใครบางคนเดินลากขา ประตูห้องที่ควรจะปิดสนิท ค่อยๆเปิดออกเองอีกครั้ง เสียงครืดของบานพับเก่าก้องกังวานในห้องเงียบ เงาหนึ่งปรากฏในกรอบประตู เป็นชายวัยกลางคนใส่เสื้อช่างซ่อมลิฟต์หน้าซีดผิวคล้ำคล้ายคนอดนอนมาหลายคืน เขายืนอยู่นิ่งๆมองตรงเข้ามาในห้อง ไม่มีความตกใจไม่มีความสงสัย มีเพียงสายตาที่เหมือนจำได้ เขาก้าวเข้ามาเพียงก้าวเดียวแล้วพูดเบา หาหะ คุณยังอยู่ที่นี่จริงๆผมนึกว่าเธอไปแล้วเหมือนรายอื่น เมย์มองเขาดวงตาเบิกโพลง ร่างของเธอยังไม่ขยับเสียงยังไม่กลับมา ชายคนนั้นเดินเข้าใกล้เรื่อย หาหะ ราวกับไม่เห็นเงาดำที่เกาะเธอไว้ ไม่เห็นผู้หญิงผมยาวอีกหลายสิบคนที่ยืนล้อมอยู่ หรือบางทีเขาอาจจะคุ้นชินกับมันจนไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เขานั่งลงข้างเธอ ถอนหายใจ หยิบภาพถ่ายจากพื้นขึ้นมาดูช้า หาหะ ภาพนั้นคือภาพกลุ่มหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนกันทั้งหมด และในภาพชายคนนั้นเองก็ยืนอยู่ตรงกลาง14 ปีแล้วเขาพึมพำ ตั้งแต่เธอตกลงมาในลิฟต์จากชั้น 13 ที่ไม่มีอยู่จริง นิติปิดเรื่องนี้เงียบไม่มีใครรู้แต่ผมเห็น เขาวางภาพลงมองหน้าเมตรง หาหะ เธอยังไม่ไปไหนเลยใช่ไหม แสงไฟในห้องเริ่มวูบอีกครั้ง เสียงลมหายใจจากทุกมุมดังขึ้นเป็นจังหวะเดียวกัน ทุกเงาหันหน้ามาทางเขา เขายังไม่ขยับ เหมือนรู้ดีว่าการมาอยู่ตรงนี้ เขาอาจไม่ได้ตั้งใจมาช่วยใคร แต่อาจกำลังกลับมายืนยันบางอย่างที่ค้างคาในใจมาตลอด ชายคนนั้นหลับตาลงช้า หาหะ เหมือนยอมรับโชคชะตาที่เขาแบกมาตลอด14 ปี ผมไม่เคยลืมวันนั้นเลยเม วันที่คุณตกลงมาตรงหน้าผมวิ่งไปช่วยแต่ช้าเกินไป น้ำเสียงเขาสั่นไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะบางอย่างที่ลึกกว่านั้น คุณร้องไห้ก่อนจะหมดลมหายใจ ผมเห็นคุณมองขึ้นไปที่ชั้น 13 เขาเงยหน้ามองเพดานแล้วค่อยๆเหลียวไปที่ผนังห้อง ผนังที่มีประตูอีกบานหนึ่งซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือเก่า หาหะ ประตูนั้นไม่มีในแปลน เหมือนมันรอคนบางคนเปิดออกเท่านั้น ชายคนนั้นลุกขึ้นเดินไปตรงชั้นหนังสือ ลากมันออกจากผนังอย่างเงียบๆฝุ่นฟุ้งกระจาย ประตูไม้สีดำเผยให้เห็นบานหนาลวดลายโบราณ เขาวางมือลงบนลูกบิดเหล็กที่เย็นจัด ก่อนจะหันกลับมามองเมย์อีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรแต่ผมรู้ว่าเธออยู่ข้างในมาตลอด และบางทีผมเองก็ต้องอยู่ด้วย เงารอบตัวเริ่มขยับลมหายใจในห้องแน่นข้นจนแทบกลืนไม่ลง เสียงกระซิบเริ่มกลับมา กลับมากลับมากลับมา เขาบิดลูกบิดประตูเปิดออกช้า หาหะ ภายในคือความมืดสนิทมืดกว่าที่ตาเคยเห็น เสียงร้องเบาๆลอยออกมาจากในนั้น เสียงของหญิงสาวหลายสิบคนเสียงที่เมย์คุ้นเคย รวมถึงเสียงของเธอเอง เขาหันมามองหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าผมเข้าไปแล้วบางทีเธออาจเป็นอิสระก็ได้ เขาก้าวเข้าไปในความมืด ประตูปิดลงอย่างเงียบเชียบไม่มีเสียงใดๆ อีก เมย์รู้สึกว่าเงาที่พันร่างเธอเริ่มคลายออก ความเย็นหายไปทีละน้อย เสียงกระซิบเงียบลง หญิงสาวที่รายล้อมเธอค่อยๆถอยหลังเข้าเงา หายไปทีละคนทีละคน เธอหายใจได้เต็มปอดเป็นครั้งแรก มือเธอสั่นแต่น้ำตาไหลอย่างช้า หาหะ เธอมองไปรอบห้อง ทุกอย่างนิ่ง สงบ แต่ที่พื้นยังมีภาพถ่ายใบนั้น ภาพผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนเธอยืนอยู่หน้าประตูไม้สีดำ และที่มุมภาพ มีเงาของชายชราคนหนึ่งกำลังเดินจากไปในความมืด เมย์ค่อยๆคลานไปหยิบภาพถ่ายใบนั้นขึ้นมา ปลายนิ้วเธอสั่นเมื่อแตะกระดาษเย็นเฉียบ เธอพลิกดูด้านหลัง ข้อความที่เขียนไว้ปรากฏขึ้นช้าๆเหมือนหมึกเพิ่งซึมออกจากเนื้อกระดาษ การจำคือพันธะ แต่การลืมคือคำสาป เธออ่านข้อความนั้นซ้ำอีกครั้งรู้สึกเหมือนหัวใจโดนบีบแน่น เงียบ ในห้องไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ไฟที่เพดานยังคงกระพริบเบาๆราวกับหัวใจที่ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆมองไปรอบห้อง ห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงของคนที่ลืม ตอนนี้กลับว่างเปล่าเหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังในอก เมย์เดินไปที่ประตูหน้าห้อง จับลูกบิดเหล็กเย็นเฉียบที่เคยล็อกเธอไว้ ค่อยๆเปิดออก ทางเดินหน้าห้องยังคงเหมือนเดิม แต่แสงไฟดูอุ่นขึ้นกว่าครั้งก่อน ไม่มีเงา ไม่มีเสียง เธอก้าวออกจากห้องอย่างระวัง ลิฟต์ยังอยู่ที่เดิมประตูเปิดรออยู่แล้ว เธอมองเข้าไป ลิฟต์ว่างเปล่า ไม่มีเงา ไม่มีเลือด ไม่มีตัวเธออีกคน เธอสูดลมหายใจลึกก้าวเข้าไปกด1ลิฟต์เริ่มเคลื่อนลงช้า หาหะ กระจกเงาด้านหลังสะท้อนเธอคนเดียว ไม่มีใครยืนอยู่ข้าง หาหะ ไม่มีดวงตาว่างเปล่าไม่มีเสียงกระซิบ ไฟไม่ดับ ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่ง ตัวเลขชั้นที่หน้าจอกระพริบ 12 แล้วเปลี่ยนเป็น 13 เธอเบิกตากว้างหันไปมองแผงปุ่ม ปุ่มชั้น 13 ไม่เคยมีอยู่ แต่ตอนนี้มันสว่าง เสียงลิฟต์ดัง ตึ้ง แผ่วเบา ประตูค่อยๆเปิดออก แสงสีเทาอ่อนๆลอยเข้ามาแตะผิวเธอ เมย์ยืนอยู่ตรงนั้นใจเต้นแรง สายตาจ้องไปยังทางเดินเบื้องหน้า ที่เธอไม่แน่ใจอีกแล้วว่าเคยเดินผ่านหรือไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอก้าวออกจากลิฟต์อย่างช้า หาหะ พื้นทางเดินชั้น 13 ปูด้วยกระเบื้องลายเก่าแตกบิ่นเหมือนโดนเหยียบซ้ำมาหลายสิบปี แสงจากหลอดไฟเหนือศีรษะกระพริบแผ่วๆคล้ายจะดับทุกเมื่อ ฝุ่นจับหนาแน่นบนผนังราวกับไม่มีใครอยู่ที่นี่มานาน แต่ทว่ามีเสียง เสียงเพลงเก่าๆแผ่วเบาลอยออกมาจากห้องปลายสุดทางเดิน เสียงนั้นเธอเคยได้ยิน มันคือเพลงที่แม่เธอเคยเปิดบ่อยๆตอนเธอยังเด็ก เธอเดินไปตามเสียงนั้นทีละก้าวทีละลมหายใจ กลิ่นเก่าๆที่คุ้นเคยโชยมากลิ่นธูปจางๆปนกับกลิ่นดอกมะลิแห้ง หัวใจเธอสั่นอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อมาถึงหน้าห้อง ประตูไม้บานหนึ่งตั้งอยู่ตรงหน้า ไม่มีเลขห้อง ไม่มีป้ายชื่อ แค่ประตูไม้เรียบ หาหะ เธอยกมือเคาะเบา หาหะ ครั้งหนึ่ง สองครั้ง ไม่มีเสียงตอบ แต่ประตูเปิดเองช้า หาหะ เสียงบานพับเก่าเอียดอัดลอดเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ภายในห้องมีเพียงแสงเทียนเล่มเดียวส่องให้เห็นโต๊ะหมู่บูชาเก่า หาหะ ภาพถ่ายครอบครัววางอยู่บนนั้น เธอเห็นรูปของแม่รูปของตัวเองตอนเด็ก แต่ที่ทำให้เธอต้องหายใจขาดช่วง คือรูปถ่ายอีกใบที่เพิ่งถูกวางใหม่ ภาพเธอในลิฟต์ ใบหน้าซีดเผือดดวงตาไร้แวว และที่กรอบรูปมีพวงมาลัยดอกมะลิแห้งแขวนอยู่ เธอถอยหลังหนึ่งก้าวรู้สึกเหมือนฝ่าเท้าไม่มีแรง แล้วก็ได้ยินเสียง เสียงเรียกชื่อเธอเบา หาหะ เม เสียงนั้นดังจากในห้องน้ำมืดๆด้านใน เธอหันไปช้า หาหะ ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง แล้วเสียงก็ดังขึ้นอีก กลับมาหาแม่เถอะลูก เสียงนี้เธอจำได้แม่น เสียงของแม่ที่เสียไปตั้งแต่เธอยังเรียนมหาลัย เธอเดินเข้าไปมือแตะลูกบิดประตูห้องน้ำที่ปิดสนิท แต่ก่อนจะเปิดออก เสียงกระซิบอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เสียงที่เย็นเยียบจนรู้สึกถึงกระดูกสันหลัง ถ้าเธอเปิดประตูนั่น เธอจะไม่มีวันกลับได้อีก เมย์ยืนนิ่ง สองเสียงที่ตีกันในหัว หนึ่งอบอุ่น อีกหนึ่งเย็นชา สองบานประตูในห้อง หนึ่งสว่างด้วยแสงเทียน อีกหนึ่งมืดสนิทจนไม่มีแม้แต่เงา เธอกำลังจะเอื้อมมือไปตัดสินใจ มือของเมย์สั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปแตะลูกบิดประตูห้องน้ำ เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหัว เสียงแม่ที่อ่อนโยน เสียงเย็นเยียบที่เต็มไปด้วยคำเตือน เธอหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก เสียงลิฟต์จากด้านนอกดังขึ้นเบา หาหะ ตึง เป็นเสียงเดียวกับวันที่เธอมาถึงที่นี่ครั้งแรก เธอลืมตาขึ้น มองแสงเทียนที่ส่องภาพแม่ไว้บนโต๊ะบูชา น้ำตาไหลช้า หาหะ เธอก้าวถอยออกจากหน้าประตูห้องน้ำ หันหลังให้กับเสียงนั้น เสียงของแม่หรือสิ่งที่เรียกตัวเองว่าแม่ เธอเดินกลับออกไปทางเดิม ผ่านทางเดินที่เริ่มมืดลงทีละนิด เมื่อถึงหน้าลิฟต์ ประตูเปิดรอไว้แล้ว ภายในลิฟต์มีเพียงเงาของเธอเอง ไม่มีเสียงไม่มีใครไม่มีอะไรเลย เธอก้าวเข้าไป กดปุ่ม 1 ชั้น 13 หายไปจากหน้าจออีกครั้ง เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ ระหว่างที่ลิฟต์เคลื่อนตัวลง เธอมองเงาสะท้อนในกระจก เป็นตัวเองแต่ไม่เหมือนเดิม ในแววตานั้น ไม่มีความกลัวอีกต่อไป ประตูลิฟต์เปิดออก เธอก้าวออกมาอย่างช้า หาหะล็อบบี้ตึกดูปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยกเว้นแสงแดดยามเย็นที่สาดผ่านกระจกบานใหญ่ เมย์เดินออกจากคอนโด แหงนมองขึ้นไป ไม่มีชั้น 13 บนนั้น ไม่มีร่องรอยใดของความหลอนหรือเงาในหน้าต่าง มีเพียงความเงียบ และลมอ่อนๆที่พัดผ่าน เธอหยิบรูปถ่ายจากกระเป๋าเสื้อ ฉีกมันทิ้งทีละชิ้น ปล่อยให้มันปลิวหายไปกับสายลม ปล่อยทุกอย่างไว้ข้างหลัง เธอก้าวเดินออกจากคอนโดผีสิง โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย